สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ ช่อง 9 แห่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2557 ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีโทรทัศน์ของเราจะได้นำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะคะ มาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามและรับชมกันอีกครั้ง ส่วนในสัปดาห์นี้จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมค่ะ ที่ห้องอุ่นใจโรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการ ป้องกันเด็กและเยาวชนวัยเสี่ยงในสถานศึกษา การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนพ้นภัยยาเสพติด จากการที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งมีผลกระทบและเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ถือเป็นวาระแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบนโยบายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด แผนที่ 3 การสร้างภูมิคุ้มกันการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายสถานศึกษา เพื่อสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างเข้มแข็ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 34 จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญ การแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาทุกมาตรการเพื่อเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจเป้าหมาย ตัวชี้วัดโครงการสำคัญ และแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด เพื่อให้บุคลากรในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ สร้างความตระหนักถึงภัยความเสี่ยง และการพัฒนาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้ที่ห้องประชุมธรรมปัญญาบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นายสุภฤกษ์ คฤหานนท์ หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์ ได้เข้าร่วมการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์ โดยแถลงในวาระปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง 8 ตุลาคม นายสุภฤกษ์กล่าวว่าในวันที่ 8 ตุลาคม 2557 นี้จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง เป็นจันทรุปราคาครั้งที่ 2 ของปี 2557 และเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ในประเทศไทยจะสามารถมองเห็นเพียง 24 นาทีเท่านั้น ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงในวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ตรงกับวันออกพรรษา และเป็นคืนเดือนเพ็ญ ดวงจันทร์จะเริ่มเข้าสู่เงามัวของโลกตั้งแต่เวลา 15:15 นาทีจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่เงามืดของโลก เกิดเป็นจันทรุปราคาบางส่วนในเวลา 16:14 นาทีและเข้าสู่จันทรุปราคาเต็มดวงตั้งแต่เวลา 17:25 นาทีถึงเวลา 18:24 นาทีคิดเป็นระยะเวลาจันทรุปราคาเต็มดวงทั้งหมด 59 นาที แต่เนื่องจากวันดังกล่าวในประเทศไทยดวงจันทร์จะโผล่พ้นจากขอบฟ้าเวลาประมาณ 18 นาฬิกาทำให้มีโอกาสมองเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงได้เพียง 24 นาทีเท่านั้น โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน เตรียมจัดการถ่ายทอดสดปรากฏการณ์จาก 3 จุดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดฉะเชิงเทราและให้รับชมผ่านทางเว็บไซต์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน ทั้งนี้ยังได้เชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง ที่จุดชมวิวนิมมานฮิลล์ชั้น 6 เมย่าเชียงใหม่ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับสื่อมวลชนแล้วก็
ที่สถานีตำรวจภูธรภาค 5 บรรดาข้าราชการตำรวจจัดพิธีลงนามส่งและรับหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 โดยมีพลตำรวจโทวันชัยถนัดกิจ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ส่งมอบหน้าที่แก่พลตำรวจตรีธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ ทั้งนี้เหล่าข้าราชการตำรวจภูธรภาค 5 ได้ตั้งแถวเกียรติยศเพื่อส่งพลตำรวจโทวันชัยที่เกษียณอายุราชการในปีนี้อย่างสมเกียรติ พร้อมมอบดอกกุหลาบ และประกอบพิธีบวงสรวงพระพุทธประธานยศบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปพลตำรวจตรีธนิตศักดิ์บอกว่า ขณะนี้ยังเป็นการรักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ซึ่งจะมีผลในการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 1 ตุลาคม 2557 แต่สำหรับนโยบายในการบริหารงานของตำรวจภูธรภาค 5 ในอนาคตนั้น จะดำเนินงานตามแนวนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตามแนวทางของผู้บังคับบัญชาการทุกคนที่ให้แนวทางไว้ รวมถึงนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดแนวทางให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจทุกหน่วยต้องปฏิบัติ ปัญหาเร่งด่วนซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญอันดับแรกคือยาเสพติดและอาชญากรรม รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน และปัญหาเร่งด่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เป็นปัญหาหนึ่งที่ตำรวจภูธรภาค 5 ให้ความสำคัญ ส่วนการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะถึงนี้ ทางตำรวจภูธรภาค 5 และเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคน มีหน้าที่สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องในทุกภาคส่วน และนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องในทุกภาคส่วน และนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาทางตำรวจได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ในเรื่องของภาษา รวมถึงการจัดหาล่ามอาสาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกด้วย ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ กล่าวว่า ลูกสิงโตทั้งคู่เกิดจากมาช่าแม่สิงโตวัย 15 ปี และพ่อลูกหินวัย 15 ปี ทั้งสองตัวนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดี โดยสิงโตน้อยค่อนข้างแข็งแรงและขี้เล่น สิงโตมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแพนเทราลีโอ ลักษณะทั่วไปไม่มีลายบนตัวแบบเสือ ตัวผู้ที่โตเต็มที่จะมีขนยาวขึ้นรอบคอ ดูสง่า น่าเกรงขาม ตัวเมียไม่มีขนรอบคอ ตรงปลายหางมีขนขึ้นเป็นผู้ พบในทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียในประเทศอินเดียทางแถบตะวันตก สิงโตกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เช่น กระต่ายป่า ไก่ป่า ลิง จระเข้ กวาง และม้าลาย หรือแม้แต่ซากสิงโตด้วยกันเอง ชอบอยู่เป็นฝูงตามทุ่งโล่ง ทั้งนี้สิงโตมีฤดูผสมพันธุ์ที่ไม่แน่นอน สามารถมีได้ทุกเวลาตลอดปี ตัวเมียเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุประมาณ 3 ปี ส่วนตัวผู้มีอายุประมาณ 4-6 ปี ตั้งท้องนานราว 100 วัน ออกลูกครั้งละ 3-5 ตัว และมีอายุยืนประมาณ 30-40 ปี เดิมสวนสัตว์เชียงใหม่มีสมาชิกสิงโตอยู่ในส่วนจัดแสดงรวม 3 ตัว เพิ่มสมาชิกใหม่ 2 ตัวรวมเป็น 5 ตัว เบื้องต้นได้กักแม่และลูกสิงโตไว้ในคอกก่อนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในเร็วๆนี้ เมื่อลูกสิงโตสุขภาพแข็งแรงเต็มที่ เพื่อจัดกิจกรรมประกวดตั้งชื่อลูกสิงโตน้อยในโอกาสต่อไป เมื่อเช้าวันนี้ที่ข่วงประตูท่าแพได้มีการจัดงานวันไลออนสากลบริการ โดยสโมสรไลออนสากลภาค 310-A1 จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการเปิดพิธี ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการแสดงดนตรี การเต้นระบำของกลุ่มสตรีแม่บ้านในเขตจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษา มอบจักรยาน มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แจกแว่นตา และมีการสอนการทำโคมลอย บริการตัดผม บริการนวด และบริการอาหารให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามและรับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ช่อง 9 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ และหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ